เม่ทรงค่าไม่สทรงปีปีน้องน้องไอ้กอไอเซผูปันแห้งข้าวใส่มะขอมกู้กอกขาวเมื่อได้เป็นวันที่เศร้าเจ็ดเหลือนทนเจ็ดปีสองเหเศร้าเอ็ดค่ะในจอนในขนองเงาไล่เมืองขมต้มในเดอออนปีนอค้ามาถ่มด้วยล้องในอีดหนึ่งว่าจังหนึ่นค่ะในกออยู่ทีก่อเสียึิกมานยังตึงมีเงินเข่าวตาใจตื้อลอยไล่ตังกาขายใหม่ว่าจังไหนค่ะห้องการล้งฝ่ายสิ่งแวดล้มและโคคลองสภาวะ ลงปองจึงพ่อมผมเจอจัดแอนยูจีออกฤกปืนเผาลาดกวาวาเปสัมวาไปมักมีอันเกี่ยวข้องตั้งตับสึกมานนั่นถูกอเมริกันเลยปีกอึดแปดว้มีลองยืดอำนาจเยา้าในเซตาซึกมานยังตึกหาเงินเขาตั้งนอกเมืองลอยล้ายตั้งกาขายไม่เลยอยู่ว่าไหนคะเพิ่นลีกอันค้นคว้าลองรูซุ่มโคของสภาวะเมื่อคมตุม้มพ่อซึกมานอุบเมืองนั่นรายงานลาดในว้ป้าว่า การกล้าขายไหม่เมื่อคมตุ่มในเปนสะซัมวาถูกอเมริกันปิกอืดเอาตั้งพิษไวในเซตาก็ต่างเงินเข้าของสิซึกมานป้อเต๋ไลยลีแลแต่แลงเงินนอกเมืองเข้าในเมืองอัมทัดอัมไว้นั่นฝ่ายกล้าขายใหม่ยังตึกคัดใจปองสร้างปันของีซึกมานอยู่ว่าจังไหนอยู่ที่ห้องการห้องจักไม่สิมีลองปืนเผาห้องซื้อห้องขายใหม่เจ็มนอกเมืองในเมืองในเตึงแลใจเมืองเจอเนี่ยเสียมกา้า มีป้าลองขายไม่แปนปันก้นกล้าขายไม่ปรากฏส่วนตัวเจ้าในอยู่วาจังไหนพ่อซึ่งมันยืดอำนาจในอยู่ดีห้องการกล้าขายไหมสิเลยซื้อขายใหม่ในเมืองเย่ามีเงินเข้าอยู่แปดเฮงสี่ปากลาานปลายแล่เงินอันไรมาในก่อขึ้นเอากว่าใจตื้อในลองของสีซึ่งมานปนเป็นสนยนแลศสนยนเป็นก้นเจ้าไหนวะจังไหน นอกเลเซนันเป็นสมวาของเสีซึกมานมีลองขอดพอดจุม่มอันมีปลีเขาป้าจอมไหวกูปืนตีเจมเนปีต่อในตึงและใจเมืองแต่ลองข่มลมป่าไม่ในเซตากอการลากเตียบไม่เอาไม่ขายนอกเมืองเจงไนไอเนาะเอาไม้ขายออกเจนไอนกยังตึงมีอยู่ว่าจังไหนเมื่อพ้องปานลงปองจึงโนโยุ่งเอ็นเอลดีนั่นมีลองก้มทิ้งติ้งยอบกลนหลักเตียบไม่เอาขายเสย การหลักแทบไหมในป่าไหมเดี๋ยเลยว่าการลักแทบไหมที่ในป่าไหมอันฮามตับไวเจนันย่อมลงอยู่เซต้าก็อย่เหลียวปันของเสซึกมานในก้นหลักแทบไหมเสียวและเอาทอราจีล่อวาโลดกาเจไหนต่อต่างก็อเหลืองดำมากขึ้นยูในค่ะะเป็นไว้เฮ็ดจไัยในค่ะาน้องเงาไลา่เกี่ยวกับเลย่องเมืองขมตุมค่ะอ๋อค่ะ เงา,ลาไล่เด็ดเป็นเจืเอเงินเจ้งหามมาแทียงก็เข้าคาสืบไปถอมกว่าเทียงในคาะอะยินโจมปีนอคา,ากูก็ที่แทบถอมปันแห้งค่ะเนาะหนังเห็บปีนอคาตีฮวงเงาไล่ขึ้นดันกูมือวันนั้นก็แค่ดอตเตวสับสักเสกัมสองว่า,าปีนอคา,าถอมเย้ยขาขนมมีความถามในตอนไรเนก็ต้องถามมันไรอยู่คะ่ะย้อนให้อยู่เลยกินวานและรอดเพศกันเศกัมคาอ,อ๋อไม่สงค่า